สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะเนาะมื้อนี้แอดไอก็สิพาไปติดตามตัวเลขของปูตาของวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนเนาะค่ะ ค่ะบ่เป็นการเสียเวลาก็ไปติดตามตัวเลขของปูตาอาหารแลงพร้อมกันเลยค่ะ
ครับ
เหลืออีกเจ็ดแปดมื้อแล้วค่ะแม่ครูก็สิเฮ็ดต้นผ้าป่าไปถวายทางวัดปู่เททองเนาะค่ะ
ครับ ครับ
เพราะว่าได้รวบรวมเนาะค่ะปัจจุปัจจัยที่ เอฟ ซี ได้ฝากมาเนาะค่ะร่วมบุญไปนำกันก็สิรวบรวมไปสร้างท้าวกุเวรนะคะเพราะว่า
ครับผม
เพิ่นก็กำลังเฮ็ดเนาะค่ะเนาะสร้างเสยก็แนวมันหลายงานคือว่าล่ะเทิงแม่ครูก็สิให้ปูกระเบื้องซะก่อนค่ะเอาเอาใช้งานวันที่เก้าซะก่อนย้านมันบ่ทันเนาะค่ะมันหลายอย่างเทิงห้องน้ำก็เสร็จทันพอดีล่ะค่ะ
ครับผม
แต่เทิงฝนตกเนาะค่ะมื้อนี้ก็ฝนตก
ครับ
นี่ล่ะค่ะอากาศเปลี่ยนเสียงคนก็เปลี่ยน อากาศก็เปลี่ยนมื้อนี้ก็ตกแรงเนาะค่ะมื้อนี้ทางบ้านฝนก็ตกบัดทีแรกก็แดดดีอยู่พอดีบ่ายมาจักหน่อยก็ฝนครึ้มลงมาเนาะค่ะค่ำ
ครับผม
ให้ว่าตกแรงคัก
ตก ตกคันได้เซาอยู่ครับ
เดี๋ยวนี้ก็รินๆอยู่แล้วค่ะ
ครับผม
ว่าหั้นแรงคักก็อย่าว่าขึ้นมาเทื่อละบึดเทื่อละบาทฝนก็ได้หาสิมาก็มาแบบบ่มีปี่มีขลุ่ยเด้ฝนก็ได้
ครับผม
ค่ะขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี เนาะค่ะมื้อนี้ก็มีหลายผู้หลายคนเนาะค่ะร่วมแรงร่วมใจกันค่ะถวายปัจจุปัจจัยเพราะว่าเพิ่นก็มีโชคมีลาภเนาะค่ะ
ครับผม
อาหารกลางวันผู้ใดผู้บ่เนาะค่ะสำหรับผู้บ่เคยเล่นเฮาก็ฟังเบิ่งซื่อๆเนาะค่ะบ่เล่นก็บ่เป็นหยังเพราะว่าฟังคำเว้าคำสอนปู่แล้วก็รอเล่นมื้อหวยรัฐบาลไทยเฮาเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ครับผม
วันที่หนึ่งคือสิ้นเดือนน่ะค่ะเฮาก็ฟังเบิ่งฟังเบิ่งแล้วก็มันแม่นบ่อันแล้วก็ผู้เพิ่นเคยเล่นคือว่าล่ะเพิ่นเพิ่นเคยหยอดเนาะ
ครับผม
หยอดเทื่อละเล็กละน้อยไปเนาะค่ะเพราะว่าพอคลายเครียดแหน่จักหน่อยคือสิเครียดตื่มบ่บ่ถือ
อย่าไปหยอดหลาย
<laughs> ว่าแต่คลายเครียดเออมันสิเครียดตื่มก็บ่จัก
ครับผม <chuckles>
บ่ถือก็สิเครียดอีก เออบ่ถือก็สิเครียดตื่มอีกเนาะค่ะ
ครับผม
เออเพราะฉะนั้นทางเที่ยเราก็บ่เล่นก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเราฟังเบิ่ง
ครับ ครับ
ฟังเบิ่งแนวทางเนาะค่ะแม่ครูก็ให้เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อค่ะก็เฮาเฮาเล่นได้แต่ว่าก็อย่ามากมายอย่าเกินไปค่ะมันสิเฮ็ดให้ครอบครัวเราเดือดร้อนเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ก็แม่ครูขอเป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี ซุผู้ซุคนเนาะค่ะที่ได้ติดตามปู่แล้วก็ได้ฟังเนาะค่ะได้ฟังที่ปู่เว้าปู่สอนแล้วการที่เรากินเราทานมาเป็นแบบใดเป็นแบบใดปู่เพิ่นก็เว้าให้ฟังเนาะค่ะ
ครับผม
คือจั่งเราต้องฟังคลิปติดตามคลิปมันจั่งสิเข้าใจเด้อค่ะเด้อบางเทื่อบางทีว่าคือบ่ได้จักเทื่อเพิ่นซื้อคือได้มันก็แล้วแต่จังหวะคือปู่ว่าล่ะ
ครับผม ครับ
ห่าลางเที่ยมื้อนี้เราโชคมื้ออื่นเราบ่โชคก็มีเนาะค่ะโชคเข้าบ่พร้อมกันคือปู่ว่านั่นล่ะแล้วแต่ดวงไผมันผู้ลางคนเห็นบ่เบิ่งคลิปอยู่นำกัน ก็ซื้อบ่ถูกจังหวะ ผู้ลางคนซื้อถูกจังหวะก็ได้จั่งซี้ล่ะค่ะ
ครับผม
มันก็เลยระบุบ่ได้เนาะค่ะ เพราะฉะนั้นผู้เบิ่งอยู่ทางบ้านก็ติดตามเนาะค่ะ ติดตามว่าปู่เพิ่นสิเว้าหยังแหน่ ผู้ลางคนเพิ่นก็เออไปหยอดพอได้ห้าบาทสิบบาท พอได้ค่าอาหารการกินแลงเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้อยู่ค่ะ เพิ่นก็แกงมาเพิ่นก็ได้ถวายปู่ไปเรื่อยเรื่อยเนาะค่ะ สำหรับผู้เพิ่นบ่เล่น สำหรับผู้เพิ่นบ่นั่นเพิ่นติดตามเพิ่นก็อยากเฮ็ดของเพิ่นเนาะค่ะ ผู้เฒ่าผู้แก่คืออยากร่วมเฮ็ดร่วมสร้างแม่ครูพาเฮ็ดหยังก็สิเฮ็ดไปนำว่าซั้นว่าค่ะ เอาบัดนี้ค่ำแล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ก็สินิมนต์ปู่บัด
ครับ
เออ เพื่อน
สาธุสาธุปู่
อีหยังคือเพื่อนพอ
ยังกระเพียงเหรอปู่
อืมเอาเป่ามอนเพื่อน
<laughs>
เพราะมันมีเพื่อนกันได้นึกมองปู่ตาปู่คือปะค้าปู่ปู่ปู่บุญคุ้มเจ้าคือเจ้าท่านเจ้าบ้านเจ้าช่องพอมือนี่ข้าวแรงเราเด้อฝนกระตกว่าค่ะฝนตกปล่อยๆใช่ไหมอืม
ครับปู่
วันนี้วันที่ชาวของวันที่เพียงกันน่ะเห็นบ่เพียงกันบ่ค่ะ
เพียงอยู่ครับ
เออมือเพียงกันเนาะมือพร้อมเพียงเฮืองงานเนาะลูกเนาะ
ครับ
เออลูกร้านได้มาสักการะบูชาเทพไทยเทวาทุกพระองค์พร้อมกับน้ำปัจจุปัจจัยมารวมเฮกรวมค่ะเออหอยแข็งกันไปมือละเล็กละน้อยไปเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
เออไม่เป็นไรมากอีร่างหนักหรอกว่ะอันนี้อีร่างกายเป็นเหมือนเดิมใช้ชมทางบุญไปเรื่อยๆเด้ออีพอเด้อจนว่าจะได้เงินก่อนง่ายก่อนโตว่าค่ะเออถ้าย่อยไข่ว่าเป็นหนังดอกเพราะว่ามือละชื่อชาหามือว่าค่ะเออมือละแขนสองแขนก็เรียกได้พอติดป่านี่ว่าค่ะว่าอืมเออขอให้ได้ขอให้โชคขอให้หมานขอให้ร่ำให้รวยเด้อลูกเด้อสะสมบุญไปเรื่อยๆเดี๋ยวกับพ่อเนาะเดี๋ยวกับพ่อก่อนง่ายๆใจเย็นใจเย็นเออหึงหึงรัวรัวลูกอืมอันนี้ของใคร
ครับปู่ เอฟ ซี ยิ้มครับปู่
เอฟทีขอทางยืมอ่ะ
ครับปู่
เออฝากมาเฮ็ดบุญน้ำอีพอเด้อว่าค่ะหอยแข้งกันไปเรื่อยๆครับคุ้มขังบุญไปเรื่อยๆคือว่าจังไหนกีคือนี่ว่ะ
ครับ ครับปู่
เออขอให้หึ่งหึ่งรวยรวยสุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมานะลูกนะจะเริ่มจะเริ่ม
สาธุปู่
อืม อันนี้เดี๋ยวเขาขัน
สี่ลูกจ้ะปู่
เออเอฟซีผ่านทางช่อง อีนางก็ก่อนก็บอกเสียอื่น ชื่อนายมงคลชัยนางเกศรเออคุณวราเออมือจะคือเกาหนักลูกร้านคือเขียนเรียงหน้า เออเขียนไว้ในกระดาษเมื่อไร เขียนไว้กดไว้เมื่อทุกผู้ทุกคนแล้วลูกเด้อพอพอได้อ่านชื่อก็ได้บุญแล้วลูกเด้อได้คือเก่าเขาถังทักเขาบุญไป เออด้วยบุญบารมีเราเคยเคยเคยถางมาก ก็ได้คือเก่าคุณนางบอกกอทาราขอให้ลูกร้านเจริญเจริญอายุวันนะสุขะพระเฮงเฮงรวยรวยย่างมือเช่าก็ถวายย่างมือแรงก็ถวายนะลูกเนาะ
ครับปู่
จ้า
เพราะว่าได้ทุกขาไปอีพอว่าค่ะ
ครับ เพิ่นได้อยู่
จ้า
เออมันเดี๋ยวแต่บุญไขมันแล้วลูกเด้อแข่งกันบ่มีได้
พอได้อยู่ได้กินปู่ครับผม
อันนี้ว่าถือเลขจะเชื่อจะปู
ครับ
อันนี้นางหน่อยว่ะ
แต่ว่าลง
อืม
ชาพักดีไม่ถูกหวยแต่รวยด้วยสินทรัพย์แต่รวยด้วยบุญสินทานนะลูกเนาะเออว่าถือกระต่างอีพอขอถวายนะอีพอจักสองล้านโอ้ทำไมสองล้านก็พออ่านคือสองพัน พออ่านเด็กศูนย์ถือ เออให้ใจเริ่มใจเริ่มแล้วลูกเด้อ
สองล้าน
ว่าได้โชคได้ราบบอกอีพอว่าจะคอยดู เออว่าจะอยู่ดีไม่แห้งว่าเป็นวัดว่าเป็นไข่ว่าเป็นไอว่าเป็นน้ำกับพ่อใจเราละอีพอพ่อใจคือได้ขึ้นได้จาก อ่าให้เจริญหึ่งหึ่งแล้วก็รวยๆนะลูกนะใจเย็นจังแล้วก็เบิกได้ เป็นงั้นคือเบิกบ่ได้
จ้าปู
เนาะ
ลูกลูกเขียนเหรียญถูก
เอออันนี้คือนางก่อนก่อนวิไรวันก่อนก่อน กับนายเอกชัยพวงหูงานอืม เออขอคารวะอีกพ่อเมื่อแรงว่าอย่างไงบ้าง เมื่อนี้ขี่รถตู้มานะพ่อตากฝนมานะไม่ใช่ตากแดดผู้ใดว่าแดดมือหกโมงแรง
อืม
ฟังว่ามือเรื่องแดด
บ่มีแม่นบ่ปู่
นั่นก็คือนะ เออมันไม่ได้ตากแดดมันตากแต่ฝนเข้าใจว่ารถตู้นะ
จ้าปู
ครับ
อืม เอารถตู้มาเลยอีพอมึงอืม ด้านฝนมันห้ำว่าค่ะก็ยังห้ำอยู่อ่ะค่ะ ห้ามดูเครื่องข้างว่ะ
จ้าปู
ครับ
เออรถข้างหนึ่งมันถือมีความหมายว่าเนาะเบิ่งกันเด้อโอ้ได้ดากไม้ต้นไม้
ได้ดากไหมล่ะปู่
แต่รถดากไม้หรือมันยืม
โอ้ได้ดากไม้ติปู่
ว่างว่างว่าง ดากไม้ ว่าไม่ถึงแม่เราบอกยืม
แม่นบ่ปู่
ว่าไม่ถึงแม่เราบอกยืม แม่งางพอแม่งางเอากับมันดากรถดังเอาบ่ได้ว่าอืมเขาเขาเทสให้ไม้เขาเติมดากให้ไม้ว่ะ
จ้าปู
มึงตัวไหนเด้อ
เก้าหกสองหกจ้าปู
เก้าหก สองหก
จ้า
คือเฮ็ดเฮียอยู่ค่ะทุกคน เนาะลืมเนาะ
ครับปู่
เออเก้าหกว่าค่ะ
จ้ะ
เก้ากับหกสองกับหกมาเรื่อง
เก้ากับหกสองกับหก
เป็นไงคือเฮ็ดเฮียอยู่แท้เก้ากับเฮียหกกับเฮีย
หกกะเฮีย
แม่นบ่สั่งแม่นบ่แม่นความพอบ่ค่ะ
จ้าปู
หมุนไปหมุนมา
อ้าวคือคือพิจารณาเด้อเก้ากับเฮียสองกับเฮียบ่
หกกะเฮียดิ
โอ้ ยถามพ่อแม่ถามข้าวฝนตกค่ำบัตรกระไดแท้เนาะ
ได้ซับใหม่แล้ว
เออบัตรกระไดแท้ครับพ่อมันหกกระดอกกระเดือมันคือเฮียน้ำทาง
ก็ได้
อืม
เออรถข้างหนึ่งมาแปลกแท้
ค่ะ
คือมาเฮียมาน้ำทางมาเออ
ครับปู่
เก้ากระเฮ็ดเฮียมาหกกระเฮ็ดเฮียมา
จ้า
สองกระเฮ็ดเฮียมาเออยังกระเฮียหมดไม่เหลืออะไรกับพอ
เหลือเท่าใดแล้วบัดนี้ปู่เก้าก็เหี่ย
อืม
หกก็เหี่ยสองก็เหี่ย
มันเฮียไปใช้เลยคือ
มันเหี่ยไปไสล่ะปู่ ลูกเต้า
เป็นไงคือขับรถเฮ็ดเฮียน้ำทาง
ลูกหลานมาลูกหลานมาปึกแท้เนาะ
ถือว่าได้น้ำเก็บเอาถือว่าแค่อื่น
อันเข้ากับหกสามหกศูนย์
ไปแค่กระเฮ็ดเฮียเฮ็ดหกเอาจังคือขั้นบ่อยากให้มันเฮียมันหกหูจักบ่
ครับปู่
เอาไปจอดไว้บ้านไปหูจักบ่
ไปจอดในบ้านไผล่ะปู่
จอดไว้บ้านอีนั่งล่ะหายคิดถึงแม่นได้
โอ้
มันจะถือว่าเฮียมันจะถือว่าหกเนาะ
ครับ เอามาจอดบ้านแม่ครูบ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์
เอองานเห็นว่าหาเก็คือบ่มีเฮียบ่มีหกเลยลืม
ครับปู่
เพราะเราคือว่า
บอกชื่ออยู่ปู่
ข้าเรายืมกับเฮียกับหกคือกัน
ครับปู่
แต่ว่าบาทอีนั่งล่ะหาเก็คือบ่มีเฮียแล้วก็บ่มีหก
บ่ บ่มีเหียมีหกเนาะปู่เนาะ
พอดีออกมาหกหกนี่นี่คือนี่คือบ่มีเฮียบ่มีหกก็ยังว่าปัญหาบ่เข้าใจ
บัดห้ามาหกหกติปู่
หาออกมากูว่าแล้วรถบอกเฮียอีกเขาทั้งหน้าทั้งหลังให้มันอีพอคือว่ามันเฮียมันหกหมดแล้วว่ากัน
อืมมันเหียมันหกแล้ว
ก็ยังว่าปัญหาเหมือนเดิม
ครับปู่
เขาถึงไม่ปัญหาให้คนตื่นถึงมันมา
ครับปู่
เออมันเฮียมันหกกับคือมีพิจารณาเนาะขั้นบ่อยากให้มันเฮียขั้นบ่อยากให้มันหกก็จอดไว้คือจอดไว้คือว่าก็คือห้าเกิดคือห้าเกิดคือเพราะว่าเรื่องนี้อาหารแรงคือวันที่หนึ่งก็แล้วแต่เนาะอืมแล้วแต่ผู้ขายเขาคือขายค่ะขั้นเขาขายมือแรกก็คือมือแรกขั้นเขาขายวันที่หนึ่งก็คือวันที่หนึ่งวันว่าเรื่อง
ครับปู่
พอว่าหามคนเรื่อง
ครับ
เออวันนี้คือตั้งเพอเวอร์เรื่องเออผู้ใดคือหอกกับมาว่าคือหอกกับแล้วแต่
โอ
เอออยู่ในใจเส้มอว่าแม่คือหาก็คือ
ครับปู่ ซื้อ
ไข่มดแดงอยู่ในใจเสมอ
อยู่ในใจเสมอปู่
อืม ดูในใจเสมอนะเออผู้ใดจำบ่ได้ผู้นั้นปึกเด้อเออไข่มดแดงเนาะ
จ้าปู่
อืมดูในใจเสมอเรื่อยมาหาเจ็ดศูนย์
โอ้ ไข่ไข่มด
อยู่ในใจเสมอเรื่อยมา
ไข่มดแดงฮอดเวลาแล้วติปู่
ไข่มดแดงไก่ระลืม
อ่า
ใกล้แล้ว
กำลังถึงตึง
ครับผมกำลังสิตื่น
แม่ครูฝันว่าได้กำไข่มดแดงอะปู่
อืม เออมาก็อันนั้นฝันนี่ว่ามันความจริงนะฝันนี่
<laughs>
อืมฝันได้กึ่งได้อือพอได้ไข่มดแดงได้
จ้าไข่ตึงๆปู่
อืมอาจจะเนาะ
ค่ะ
อาจจะแต่ว่าไข่มดแดงแตกเป็นยังไงลืมมา
ไข่มดแดงแตกเป็นยังไงไข่เน่าเลยอยู่
อืม ไข่มดแดงแตก
เอาไข่มันก็เป็นหน่วยเนาะ
ครับปู่
จ้ามันแตก
แตกแล้วเป็นไง
แตกแล้วเป็นนึ่งจ้ะปู่
โอ้ว่าจะคิดได้เนาะมันคือคิดแต่ตั้งนานเพิ่งจะคิดได้เนาะเออได้แค่นั้นละอืมได้ไปเอาอีหยังมากมากได้ไปคิดร้ายได้ไปคิดเรียกว่ามันนู่นน่ะได้ไปคิดอีหยังมากมายว่าที่หนึ่งอยู่ทางวัดไก่ว่ามันก็ใช่หนึ่งพอเป็นหนึ่งค่าเรื่องร้ายเลยเด้อเป็นหนึ่งนอนอีพอด้วยว่าค่ะเอาเป็นไงคือเป็นหนึ่งนอนพ่อพ่อพ่อรู้เรื่องนี่น่ะเออพ่อเว่าไปจังคือได้อ
ครับปู่
พ่อไม่รู้เรื่องนั้นเนี่ยคุณน่ะคือพ่อจังคือล่ะว่าค่ะเอองามใดก็ได้ดูนั่นน่ะเบิ่งเอาขึ้นนึกตึกแต่ละนะหมายว่า
ครับปู่
ผู้ใดก็ได้เนาะผู้บ่ได้ก็ถูกเท่าเสียใจวันเดือนที่เท่าไหร่ยังไม่พากันนับเนาะพางาเตามามือไหนจำบ่ได้อืม
จ้า
อืมมาว่ามา